3ข้อที่ท่านสื่อมาเนี่ยมันมีอยู่ข้อหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของความรัก อยู่ที่นี่และอีกหน่อยที่นี่จะกลายเป็นวัดได้นะครับอันนี้ยังไม่รู้นะแล้วก็จะมีพี่ปื๊ดเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางแต่ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ
ทหารคนหนึ่งอยู่ในลพบุรีน่าจะเสียไปแล้วปีนขึ้นไปเอา เศียรท่านอ่ะแล้วแต่ก่อนมีลุงตีเขาทำนาเช่าอยู่ตรงนี้สมัยนั้นย้อนไป10 ปีที่แล้วเลยแต่คือไม่มาเฉยๆมาขอหวยกันแต่ก่อนนั้นอ่ะ ก็ เริ่มต้นของแม่บัวเลย ผมมองไประหว่างช่องแขนหลวงพ่อ6 โมงกว่าๆก็คือก็พอมองเห็นอะไรทุกสิ่งอย่างแม่บัวออกมาจากต้นไม้
ออกมาจากต้นไหนนะคะ
มองดูหน้าน้ำโอ้โหป่ามัน เอาพูดง่ายๆนะถ้าฆ่าคนมาทิ้งบนเนี้ยมองไม่เห็นนะ
ครับ
มันรกขนาดนั้นเลยแล้วก็พอหน้าแล้งผมก็มาก็ยืนมองเห็นและเห็นหลายๆว่ามีองค์พระ แล้วทีนี้ ก็มันไม่มีทางขึ้นอ่ะผมก็เหมือนมดมันกัดที่ขาผมก็ก้มไปเกา
ความรัก นะครับ อันนี้โดยความเชื่อนะอาจจะมีความผูกพันที่ตอนแรกที่เราคุยกันนะครับ
ก็จอดรถตรงทางลูกรัง
ครับ
จอดมองอยู่ประมาณนะผมว่าน่าไม่ต่ำกว่า15 นาที
เกี่ยวกับสัจจะ สัญญาบางสิ่งบางอย่าง กับผู้หญิงบางคน